วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เอาบรรยากาศของวัดหลวงพ่อโสธร ยามค่ำคืนมาฝากเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศกลางคืนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันนะครับ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะครับ อากาศเย็นดี บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆวันนี้ผมต้องไปเที่ยวที่ลาวใต้ปากเซนะครับ แต่พอดีรถมีปัญหานิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ข้ามฝั่งไปนะครับ อยู่ที่ฉะเชิงเทรา ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศตอนดึกๆนะครับ ของวัดหลวงพ่อโสธรให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้